เรื่องย่อ ข้ามากับพระ ช่อง เจ็ด เอช ดี ศักดิ์ประกาศสิทธิ์ นักเลงพเนจรจอมกะล่อน ใช้ชีวิตเดินทางไปเรื่อยๆ เขาผ่านมาที่บ่อนแล้วเข้าไปเล่นพนันแล้วถูกหาว่าเป็นสายตำรวจจึงถูกรุมกระทืบ ศักดิ์วิ่งหนีมาได้ แล้วมาพบกับหลวงพ่อเสือที่เดินธุดงค์จะข้ามฝั่งชายแดน ศักดิ์คิดว่าหลวงพ่อเสือ มีวาจาสิทธิ์ และมีอาคมคงกระพัน เช่นศักดิ์เห็นว่าหลวงพ่อเสือพูดว่าเดี๋ยวรถเมล์ที่ไม่ยอมจอดรับก็ต้องจอด ซึ่งต่อมาศักดิ์ก็เห็นว่ามันจอดจริงๆ แต่ตามในของหลวงพ่อเสือหมายถึงรถมันวิ่งตลอดไปไม่ได้หรอก หรืออย่างเช่นศักดิ์กำลังถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ทอหลวงพ่อเสือเสกใบมะขามเป็นต่อมาใส่ชาวบ้านได้ ที่จริงหลวงพ่อเสือปาหินเข้าใส่รังต่อให้แตกฮือมากกว่า ศักดิ์จึงขอตามหลวงพ่อเสือไปชายแดนด้วย เพราะอยากได้วิชาอาคม แก้วตา ลูกเสียกิจ ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในอำเภอ เสียกิจมีทั้งโรงไม้โรงเลื่อย สัมปทานป้าไม้ เหมืองแร่ และสถานบันเทิง ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนผิดกฎหมายทั้งสิ้น ทั้งนี้เสียกิจได้รับการสนับสนุนและแบ่งผลประโยชน์กับ สส เกริก ผู้แทนประจำถิ่นนี้ แก้วตาเลือกเป็นครูสอนนักเรียนประชาบาลในอำเภอ มากกว่าที่จะสืบทอดกิจการของเสียกิจแก้วตามีสาวรับใช้ประจำตัวชื่อ มะคินเป็นชาวพม่า วันหนึ่งเสือไพร เสือร้ายหลายคดีอุกฉกรรจ์ กับลูกชายชื่อเพลิง และเสือส่งสมุนมือขวา บุกเข้าปล้นรถไฟที่ขนเงินเดือนข้าราชการและเงินของเสียกิจ แม้ว่าศาลวัดพนากับจ่าโชคจะคุ้มกันอย่างไรเสือไพรก็เอาเงินไปจนได้ เกริกกับเสียกิจแค้นใจ ศาลวัดพนาขอกำลังจากเมืองหลวงมาช่วยปราบเสือใจ เกริกทำให้เรื่องนี้เป็นคดีใหญ่ ส่วนทางฝ่ายเกริกก็เรียกเสือทอง จอมขมังเวท บรรดาครูที่โรงเรียนเดือดร้อนเพราะเงินเดือนไม่ออก แก้วตาจึงมาขอยืมเงินเสียกิจจ่ายไปให้ก่อน แพรพันแม่เลี้ยงของแก้วตา ไม่เห็นด้วย แล้วโต้เถียงกัน แก้วตาไม่กลัวแม่เลี้ยง เสียกิจห้ามทับแล้วยอมให้ยืมเงิน แพรพันแค้นแล้วเก็บไว้ในใจ เธอคิดว่าเธอต้องได้สมบัติของเสียกิจเพียงคนเดียว ตัวจ่าโชคเองก็เดือดร้อน เพราะใช้เงินเดือนชนเดือน แถมไม่พอค่าเหล้าอีก ระหว่างนั้นพงษ์เซลแมนขายเครื่องสำอางก็เข้ามาในร้านที่จ่าโชคกินเหล้า ข้างโต๊ะมีเพชร สมุนมือขวาของเกริก และลูกน้องนั่งดื่มเหล้ากันแล้วมีเรื่อง จ่าโชคไม่ห้าม พงษ์สู้ไม่ได้ แต่ภูก็เข้ามาช่วย ทั้งสองคนรู้จักกัน พงษ์พอใจที่เห็นว่าภูเป็นคนดี ศักดิ์เดินทางมากับหลวงพ่อเสือ ระหว่างที่พัก ศักดิ์เห็นควายของมะนาว หลุดออกมาจึงหวังดีจะจะเอาไปคืน พวกชาวบ้านมาพบแล้วคิดว่าศักดิ์มาขโมยควายแล้วหลวงพ่อเสือเป็นพระปลอม จนเกือบถูกรุมกระทืบ แต่หลวงพ่อเสือชี้แจงจนชาวบ้านเข้าใจและสำแดงอาคมเสกใบมะขามเป็นตัวต่อ ให้ชาวบ้านเห็น อันนี้เป็นไปตามความเชื่อของศักดิ์ เขาเริ่มเห็นช่องทางหากินของเขาแล้ว มะนาวกับมะขวิดน้องชายนิมนต์หลวงพ่อเสือไปที่บ้านแล้วได้พบกับตาของเธอชื่อตาชูเป็นชายตาบอดเพราะเกิดอุบัติเหตุ ตาชูคุ้นเสียงหลวงพ่อเสือมาก แต่จำไม่ได้ว่าเคยได้ยินที่ไหน ระหว่างที่หลวงพ่อเสือพักที่นี่ภูได้ยินกิตติศัพท์ในอาคมจึงมาหา มะขวิดอยากเป็นนักเลงเก่งแบบภู จึงศรัทธาภูมากอ หลวงพ่อเสือบอกว่าท่านไม่มีอาคมแล้วเทศนาให้ภูฟัง จนภูเข้าใจ แต่สักกลับไปบอกชาวบ้านว่าหลวงพ่อใบ้หวยแม่น ชาวบ้านแห่กันมาขอหวย ทำให้หลวงพ่อเสือลำบากใจ แม้จะเทศนาให้ฟังยังไง ชาวบ้านก็ไปตีเป็นหวยเสียหมดแถมถูกเสียด้วย หลวงพ่อเสือจึงดังใหญ่ เสือทองมาที่อำเภอนี้ตามที่เกริก เรียกมาด้วยค่าจ้างสูง เขามาเจอมะนาวแล้วลวนลาม ศักดิ์เข้ามาช่วยเอาไว้ เสียกิจจึงให้มาทำงานที่โรงไม้ ศักดิ์รู้จักกับพงษ์เพราะไปเที่ยวที่สถานเริงรมย์ของเสียกิจด้วยกัน ทั้งสองคนมีอะไรเหมือนกลาง กันจึงคบกันไว้ แต่ในใจต่างคนต่างมีอะไรปิดบังกัน แก้วตายังสอนอยู่ที่โรงเรียน มะขวิดเป็นนักเรียนที่นี่แต่ตัวโตกว่าเพราะสอบตกซ้ำชั้นมาหลายปี มะขวิดมาเจอพงกับภูที่ตลาดแล้วชวนไปหามะนาวที่เอาของมาขาย พงชอบในตัวมะนาว แต่มะนาวไม่ชอบพงเห็นว่าเป็นพวกกะล่อนหลอกขายของ แต่พงก็ยังตามไปถึงบ้านมะนาวโดยมีมะขวิดเป็นพ่อสื่อ ภูชอบใจที่มะนาวมีคนมาชอบ สำหรับตัวเขาเองชอบพออยู่กับแวว ทำงานเป็นผู้ช่วยแม่ครัวอยู่ที่โรงเลื่อยของเสี่ยกิจ วันนี้แก้วแต่ไม่มีคนขับรถ ศักดิ์จึงอาสาขับรถไปให้ เสี่ยกิจรู้เรื่องจึงคาดโทษศักดิ์เอาไว้ว่าห้ามสนิทสนมกับแก้วตาเกินเลยไม่อย่างนั้นจะถูกฝังในป่า ศักดิ์กลัว แต่ก็ชอบสอบถามเรื่องราวของเสี่ยกิจจากคนอื่นๆ แก้วตาก็มีใจชอบศักดิ์ เพราะเธอเห็นความจริงใจในตัวศักดิ์ที่คนอื่นไม่มี แพรพันตราหน้าว่าวันหนึ่งแก้วตาต้องท้องไม่มีเพ้อ แต่แพรพันกลับลักลอบเป็นชู้กับเกริก โดยไม่มีใครรู้จนวันหนึ่งแก้วตาเห็น แล้วคิดจะป้องกันสมบัติของพ่อจากผู้หญิงคนนี้ ศักดิ์บอกให้แก้วตาอยู่ห่างๆ เกริก ราวกับว่าศักดิ์รู้อะไรบางอย่างมา เสือทองกับภูที่แท้เป็นศิษย์สำนักอาจารย์เดียวกัน ภูเป็นศิษย์น้อง แต่เดินคนละสาย ภูเดินสายธรรม ส่วนเสือทองเดินสายจอธรรม เสือทองข่มขืนและฆ่าแววทำให้ภูโกรธแค้น แต่ภูสู้ไม่ได้จึงหนีไปพร้อมกับอาการบาดเจ็บปางตาย โชคดีที่เสือไพรช่วยเอาไว้และพาไปที่ชุมเสือ ภูสาบานว่าจะฆ่าเสือทองให้ได้ หลวงพ่อเสือถูกเจ้ามือหัวลูกน้องเสียกิจมาขับไล่เพราะให้หวยแม่นจนเจ้ามือกำลังจะหมดตัว หลวงพ่อเสือจากไปแต่โดยดี แก้วตา มาใส่บาตรให้หลวงพ่อเสือและขอโทษ ที่พ่อของเธอสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้ หลวงพ่อเสือให้อภัย แก้วตารู้สึกศรัทธาหลวงพ่อเสือ แต่เจ้ามือหัวก็ส่งคนไปตามฆ่า โชคดีที่เสือส่งมาช่วยไว้แล้วพาไปพักที่สำนักสงฆ์บนเขา มีพระจำพรรษาเพียง สาม รูป พงไปมีเรื่องกับพวกของเกริกเพราะปกป้องมะนาว จนถูกกลั่นแกล้งให้ติดคุก มะนาวไม่มีเงินประกันตัว ตาชูที่คิดจะย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น จึงแอบเอาทองคำแท่งที่ซ่อนไว้ออกมา มะนาวไปขายในตัวจังหวัดแล้วเอาเงินมาประกันตัว ทองคำแท่งนี้นี่เองเป็นเหตุที่มาของความวุ่นวาย เกริกรู้ประวัติของทองคำพวกนี้ดี เขาให้เสือทองไปคาดคั้นตาชู แต่พลั้งมือฆ่าตาชูตายอ ก่อนสิ้นลมหลวงพ่อเสือมาหาตาชูพอดี ตาชูจึงรู้ว่าที่แท้หลวงพ่อเสือ คือคนที่เขารู้จักและเกี่ยวพันกับเสือไพรโดยแท้ พงรับรู้ว่าตาชูเคยร่วมปล้นกับเสือไพร ซึ่งทองเหล่านี้ก็เป็นทองที่ปล้นมา เกริกเองก็รู้ เขาอยากจะได้ทองพวกนี้ เพราะคดีหมดอายุความไปแล้ว เขาพอจะรู้ว่าเสือไพรรู้ว่าทองเหล่านี้อยู่ที่ไหนจึงกูเรื่องให้เสือไพรมีคดีมากๆ จะได้มีคนมาช่วยจับเสือไพร ศักได้เข้าไปร่วมตัดและชักลากไม้ในป่าเขตของเสือไพร แล้วถูกโจมตี เสือไพรหวงแหนป่ามาก ศักเกือบถูกเพลิงฆ่าแต่เสือไพรห้ามไว้ เมื่อเสือไพรพบหน้า ศักมันเหมือนมีความผูกพันบางอย่าง ศักได้มีโอกาสเข้ามาพักในชุมเสือแล้วได้เจอกับภู แต่ศักต้องกลับไปที่โรงเลื่อยเพราะภารกิจบางอย่างรวมทั้งเป็นห่วงแก้วตาด้วย เสือไพรประกาศว่าจะปล้นครั้งใหญ่ เกริก เสียกิจ และสารวัตรพนาเตรียมตัวป้องกันอย่างแน่นหนา แต่ก็ไม่รู้ว่าเสือไพรจะมาปล้นที่ไหน เพลิงคิดแปรพักจากเสือไพรเพราะตัวเองไม่พอใจที่เสือไพรไว้ใจภู อีกทั้งตัวเองเป็นแค่เด็กที่เสือไพรเก็บมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม จึงเอาข่าวมาบอกเกริก และตกลงกัน เสือไพรปล้นไม่สำเร็จและถูกจับได้นับเป็นครั้งแรกที่เสือไพรถูกจับในรอบ ยี่สิบ ปี เพราะนอกจากพอ ตอ ทอ ชาติเสือเคยจับเสือไพรได้ แต่ก็หายสาบสูญไปแล้ว ในใจเสือไพรมีความแค้นกับพอ ตอ ทอ ชาติเสือบางอย่าง เกริกคาดคั้นเอาที่ซ่อนทองมันเป็นทองที่เสือไพรปอล้นไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่คิดการคลี่คลาย แพรพันธ์ทะเลาะกับแก้ววตาจนหลุดปากออกมาว่าที่แท้แก้วตาก็เป็นลูกเลี้ยงเสียกิจ แม่ของแก้วตาท้องก่อนแล้วจึงมาแต่งงานกับเสียกิจแก้วตาเสียใจและต้องหาความจริงให้ได้ว่าใครเป็นพ่อของเธอ หลวงพ่อเสือได้ส่งเสียเด็กชายคนหนึ่งตั้งแต่แบบเบาะเจนจบปริญญาตรี โดยฝากไว้กับพระสมชาย ส่วนตัวหลวงพ่อเองก็ออกเดินธุดงค์ จนบัดนี้เด็กคนนั้นเรียนจบแล้ว แต่หลวงพ่อเสือยังไม่เคยเห็นหน้าเลย ข่าวว่าไปเป็นตำรวจ พงยอมรับความจริงกับจ่าโชคและมะนาวว่า ตัวเองเป็นตำรวจตำยศผู้กอง เข้ามาสืบเรื่องเสือไพร และการคอร์รัปชันของเกริก แล้วก็ได้หลักฐานบางอย่าง ที่สามารถเอาผิดกับเกริกได้จากแพรพันแพรพันคือใครกันแน่ การเดินทางออกหาทองเริ่มต้นขึ้น เสี่ยกิจเกริก สารวัดพนา แพรพันธ์ เดินทางไปโดยมีทั้งตำรวจและพวกเสือทองรวมทั้งพวกเพลิง คุ้มกันไป ทางฝ่ายศักดิ์พงษ์ มะนาว มะควิดแก้วตา มะขินก็เดินทางไปดักและจับกุม หลวงพ่อเสือเหมือนรู้อะไรบางอย่างจึงต้องแอบตามไป เมื่อทั้งหมดถึงเหมืองทอง เสือไพร ลงไปค้นหาทองในเหมืองไม่เจอ เพราะที่จริงแล้ว เหตุการณ์ขึ้นในอดีตเสือไพรไม่ได้เกี่ยวข้องเท่าไหร่แต่เป็นคนปล้นจริงๆ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว มีการขุดพบทองคำสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มูลค่ามหาศาล เกริกซึ่งขณะนั้นเป็นนายกเทศมนตรีเป็นคนนำทางให้เจ้านาที่ขุดอีกทั้งยังเป็นคนคุ้มกัน แต่เกริกคิดคดให้คนมาปล้นโดยอ้างชื่อเสือไพร เสือไพรรู้จึงมาดักปล้นเสียก่อนแล้วเอาทองไปซ่อนไว้ในเมือง แต่เขาจะไม่ได้ เรื่องราวเริ่มคลี่คลายต่อไป แต่ก่อนชาติเสือ เสือไพร เกริก และเสียกิจเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อชบาต่างเป็นที่หมายปองของทุกคน ชบารักเสือไพร แต่ต้องมาแต่งงานกับชาติเสือ ซึ่งมีลูกติดท้องของเสือไพรมาด้วยชาติเสือมาปราบเสือไพรแล้วยิงเสือไพร แต่ชบาเข้ามารับทางปืนจนชบาตาย ชาติเสือเสียใจที่ฆ่าคนรักของตัวเองจึงไปบวชตลอดชีวิต และเอาลูกที่ติดท้องชอบามาไปฝากให้พระสมชายเลี้ยงดู ชาติเสือก็คือหลวงพ่อเสือ ส่วนลูกของเสือไพรที่ชาติเสือส่งเสียก็คือศักดิ์นั่นเอง ทางด้านแพรพันธ์ยอมตายเพื่อปกป้องแก้วตา ความจริงเปิดเผยว่าแพรพันธ์เป็นน้องสาวแท้ๆของแม่แก้วตา ที่ยอมเข้ามาในชีวิตเสียกิจและเกริกก็เพราะต้องการล้างแค้นเกริก ที่ได้แม่ของแก้วตาแล้วทิ้งขว้างแถมยังโกงสมบัติไปอีก เธอจึงยอมเป็นชู้กับเกริก เพื่อหาหลักฐานเอาผิดกับเกริก เรื่องราวจบลงด้วยดี เกริกเสือทอง เสียกิจตาย สารวัดพนาถูกพงจับกุมดำเนินคดี แก้วตาขยายโรงเรียนให้ใหญ่ขึ้นตามที่ฝันเอาไว้ ที่อำเภอนี้ได้ปราดปราบปรามคนใหม่ ที่ชื่อ ศักดิ์ประกาศสิทธิ์ ที่แท้ศักดิ์ก็ปลอมตัวเข้ามาด้วยภารกิจเดียวกับพง ส่วนหลวงพ่อเสือก็เดินธุดงค์ต่อไป โดยมีเสือไพรพ่อของศักดิ์เพื่อนรักที่เข้าใจกันเดินตามไปทุกหนทุกแห่ง ติดตามชมข้ามากับพระ